สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูใบโบกใบบัวกันต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้ฝึกอ่านคำนำเรื่องกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูลักษณะของใบโบกใบบัวนะคะ จากบทที่หนึ่งนั่นเองนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้นักเรียนหยิบดินสอขึ้นมาแล้วเขียนลำดับที่ลงไปบนบรรทัดนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าได้ทั้งหมดกี่บรรทัดค่ะ ตอนนี้นะคะเราเขียนเลขกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนได้ทั้งหมดกี่บรรทัดคะ อ่า เราจะได้ทั้งหมด สิบห้า บรรทัดนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ บรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้าบรรทัดนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ คุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนหนึ่งรอบนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาอ่านพร้อมๆกันค่ะ ใบโบกใบบัว มา มา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบบัว ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีงา ต่อไปนักเรียนมาช่วยคุณครูอ่านสะกดพร้อมๆกันนะคะ นักเรียนชูนิ้วชี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นนะคะ จิ้มนิ้วชี้ไปที่ บรรทัดที่หนึ่งเลยนะคะ แล้วนักเรียนช่วยคุณครูสะกดพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม มอ อา มา มอ อา มา มอ อา มา ดอ อู ดู มา ดู บรรทัดที่หนึ่งนะคะ จึงเป็นประโยคว่า มา มา มาดู อ่า ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปบรรทัดที่สองนะคะ มอ อา มา ดอ อู ดู มา ดู บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ใบ โบก รวมเป็นประโยคว่า มาดู ใบ โบก อ่า ต่อไปบรรทัดที่สามนะคะ มอ อา มา ดอ อู ดู มา ดู บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ใบ บัว มาดู ใบ บัว อ่า ต่อไปเปิดหน้าถัดไปค่ะ บรรทัดที่สี่เลยนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สี่นะคะ บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ใบ โบก มอ อี มี ตอ อา ตา ใบโบก มีตา อ่า เห็นตาใบโบกไหมคะ ใบโบก ต่อไป บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ใบ บัว มอ อี มี ตอ อา ตา ใบบัว มี ตา บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ใบ โบก มอ อี มี ขอ อา ขา ใบโบก มี ขา ขาใบโบกนะคะ ต่อไปบรรทัดที่เจ็ด บอ ไอ ใบ บอ อัว บัว ใบบัว มอ อี มี ขอ อา ขา ใบบัวมีขา ไปนะคะ บอ ไอ ใบ บอ โอ กอ โบก ใบ โบก มอ อี มี หอ อู หู ใบโบกมีหู ต่อไปนะคะ บอไอ ใบ บออัว บัว ใบบัว มออี มี หอ อู หู ใบบัวมีหู ไปนะคะ บอไอ ใบ บอโอกอ โบก ใบโบก มออี มี หออางอ หาง ใบโบกมีหาง ต่อไปนะคะ บอไอ ใบ บออัว บัว ใบบัว มออี มี หออางอ หาง ใบบัวมีหาง บอไอ ใบ บอโอกอ โบก ใบโบก มออี มี งออัวงอ งวง ใบโบกมีงวง บอไอ ใบ บออัว บัว ใบบัว มออี มี งออัวงอ งวง ใบบัวมีงวง บอไอ ใบ บอโอกอ โบก ใบโบก มออีมี งออางา ใบโบกมีงา สุดท้ายแล้วค่ะ บอไอ ใบ บออัว บัว ใบบัว มอไอ ไมไม่เอก ไม่ มออี มี ไม่มี งออางา ใบบัวไม่มีงา อ่ายอดเยี่ยมเลยค่ะนักเรียนตอนนี้นะคะเราอ่านจบเรียบร้อยแล้วนะคะ จากตรงนี้นะคะ เราจะพบว่าใบโบกและก็ใบบัวเนี่ยเป็นช้างนะคะ ลักษณะของช้างมีอะไรบ้าง หนึ่ง มีตา สอง มีขา สาม มี หู สี่มีหาง ห้ามีงวง และหกงา แต่งาเนี่ย ทั้งใบโบกทั้งใบบัวมีหมดเลยไหมคะ อ่า ไม่ใช่งานะคะ เป็นสิ่งที่บอกเพศของช้างได้เลยนะคะ ถ้าช้างตัวผู้จะมีงาด้วยนะคะ ก็คือใบโบกนั่นเอง ส่วนใบบัวเป็นสาวน้อยนะคะ เป็นผู้หญิง เป็นเพศเมีย เพราะฉะนั้นใบบัวจึงไม่มีงานั่นเองนะคะ อ่า คุณครูนะคะ ฝากนักเรียนกลับไปอ่าน ย้ำนะคะ อ่านซ้ำเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้เกิดความคล่องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วคุณครูจะรอนักเรียนมาอ่านให้คุณครูฟังนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ